ตายไปเที่ยวกันเถอะ ฮะ ไปเที่ยวอะไร วันนี้อากาศดีจะตาย ไปปีนเขากันเถอะ แล้วการบ้านเคมีเสร็จแล้วเหรอ ไม่เสร็จหรอก ถ้าต่ายไปเราเลี้ยงขนมถุงหนึ่งเลยเอ้า ติดสินบนเราไม่ง่ายแบบนั้นหรอก งั้นเลี้ยงขนมเมล่าสุดเลยรสแครอท เหมียวไม่แต่งตัว ช้าจัง ไปเร็ว เอ๊ะ ฮะ เออเออเราด้วย เก่งมาก เก่งมากน้องต่าย ไม่พักเลยนี่นา ก็เพราะว่าเหมียวไม่รอเราต่างหากล่ะ เรื่องที่แล้วมาก็แล้วไปช่างมันเถอะ มากินขนมดีกว่า ตายแย่แล้ว มีอะไรอีกล่ะเนี่ย ถุงขนมเราจะระเบิดแน่ๆเลย มันไม่ระเบิดหรอก แค่ตัดปากถุงมันก็แฟบเหมือนเดิมแล้ว เอ้า แล้วต่ายรู้ได้ไงว่ามันไม่ได้จะระเบิด นี่ ตอนนี้ที่เราอยู่บนภูเขา มันก็หายใจยากๆกว่าตอนอยู่ข้างล่างใช่ไหม อืม ก็ใช่นะ แล้วแล้วแล้วเกี่ยวอะไรด้วย ก็เพราะว่าความดันมันเบาบางอะสิ ก็เลยหายใจยากขึ้น แล้วในถุงขนมอะมันก็มีอากาศที่มีความดันเท่ากับพื้นปกติ ตอนที่ถุงมันอยู่ที่บ้านเราก็เลยไม่เป็นอะไร แต่ว่าพอขึ้นมาบนภูเขา ความดันบนภูเขามันน้อยกว่า อากาศในถุงขนมก็เลยต้องพยายามให้ความดันทั้งในถุงกับนอกถุงมันเท่ากัน ก็เลยขยายปริมาตรออกให้ความดันมันน้อยลงไง เฮ้ เป็นทฤษฎีกฎของบอยที่เรียนในห้องไง ที่ความดันแปรผกผันกับปริมาตร ได้สูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ไง อ๋อ เป็นทฤษฎีเดียวกันกับที่หูอื้อตอนขึ้นที่สูง แล้วก็ที่ต้องเจาะนมข้นหวานสองรูใช่ไหม เป็นอย่างนี้นี่เอง ฟังเพลินจนขนมหมดเลยอะ เหมียว เอาอีกถุงให้แล้วหายโกรธหรือยัง โกรธอยู่ เดี๋ยวซื้ออีกถุงให้ โอเค ไม่โกรธละ